ที่เราเลือกซื้อที่อารีมิตนะครับเพราะว่าหนึ่งแหละเราเป็นคนเลือกเยอะนะครับแล้วเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเยอะกับในหลายๆสิ่งเนาะซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยผมคิดว่า ตอนที่ผมเลือกรถเนี่ยผมเลือกตัวบริการเป็นหลักนะครับซึ่งที่เนี่ยก็ได้ให้บริการหลังการขายที่ดีนะครับมีการเขียนมาทั้งหมดเลยว่าหลังจากที่เราซื้อไปแล้วเนี่ยเราไม่ต้องกังวลอะไรมากมายมหาศาลเลยเพราะว่าในสิ่งที่ดูแลหลังการขายเนี่ยมีอะไรบ้างเขียนมาหมดในขณะเดียวกันในวันที่มารับรถนะครับก็ค่อนข้างประทับใจจริงๆเพราะว่าเราได้ มีข้อมูลบางส่วนนะครับในเรื่องของทีมการขายได้รับรางวัลยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยนะครับแล้วก็ พอเราเข้ามาสัมผัสจริงๆในการที่เข้ามารับในวันนี้ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนที่เราคาดหวังไว้เลยว่าเราอยากได้บริการที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ welcome drink นะครับมีทั้งตัวน้ำสมุนไพรนะครับแล้วก็มีขนมที่แบบบอกว่าผู้บริหารเป็นคนทำเองด้วยนะครับซึ่งแบบโอ้โหถือว่าใส่ใจกับลูกค้ามากเลยนะครับแล้วก็ในขณะที่นั่งในห้องที่รอรับรถเนี่ยก็เป็นห้องรับรถส่วนตัวด้วยใช่ไหมครับเห็นบอกว่าตรงนี้คือมีที่รับรถที่เป็นส่วนตัวเลยนะครับเป็นการส่งมอบรถแบบ private เลยนะครับ และที่สำคัญครับก็คือที่เนี่ยมีการให้ข้อมูลแบบละเอียดมากตั้งแต่ตอนที่เราจะตัดสินใจหรือว่ามีการที่เลือกว่าจะเอารถรุ่นไหนจะเอาตัวไหนตัวท็อปตัวอะไรอย่างเงี้ยครับน้องก็มีการให้บริการอย่างดีเลยนะครับซึ่ง ทีมเซลล์ก็เก่งทุกคนนะครับเนาะไม่ใช่แบบคนใดคนเดียวครับที่เรา search มาดู MAXUS9 เนี่ยครับที่เราเลือกไว้เนาะจริงๆก็ถือว่าเป็นจริงๆนี่เป็นจุดเด่นเลยจุดเด่นสำคัญเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวรถ MPV คันแรกของไทยเลยเนาะที่เป็นแบบ EV 100% นะครับเนาะแล้วก็ในลักษณะของตัวรถตู้ที่ประหยัดในเรื่องของอนาคตเรามองเรื่องอนาคตมากกว่าครับว่า มันช่วยให้เราประหยัดได้อย่างไรบ้างในอนาคตเราไม่ได้มองเรื่องของ budget ในปัจจุบันนี้ว่าเมื่อเราเทียบกับรถคันนู้นคันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นต้นและในที่สำคัญนะผมเป็นคนชอบแบบเรื่องของเทคโนโลยีอยู่แล้วเวลาที่ผมใช้ผมรู้สึกว่าข้างในเนี่ยมีตัวเทคโนโลยีให้เราเล่นเยอะมากเลยมันดูสนุกอะครับและขณะเดียวกันนอกจากความสนุกแล้วมันได้ความสะดวกสบายด้วยแล้วก็ทันสมัยด้วยเวลาที่เราใช้มือถือไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่าเราจะใช้ตัว Apple อย่างเงี้ยครับมันก็ตอบโจทย์ได้หมดเลยอย่างเงี้ยครับนอกจากเมื่อกี้นะครับที่สำคัญก็เลยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำงานอยู่บนรถอะครับดังนั้นเนี่ยรถคันนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมีตัวชาร์จก็ค่อนข้างเยอะนะครับเวลาผมนั่งทำงานก็จะแบบสบายเลยไม่ว่าจะไปไหนมาไหนพูดได้เลยนะครับว่าเนี่ยก็เหมือนเป็นออฟฟิศอีกห้องหนึ่งของผมได้เลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาเหรอครับคันแรกเลยเหรอครับโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูแล